ร้อมใช่ไหม แล้วก็บุคคลสำคัญศิษย์ก้นกุฏิขวัญใจมหาชน นามว่าพลโทบุญสิมภาคกลางแม่ทัพภาคที่สองตบมือดังๆให้ขวัญกำลังใจครับ นี่สุดยอดครับว่าเป็นแม่ทัพม่นแค้น บาดได้แท้แม่ทัพกุ้งครับพี่น้องครับ สาธุ
สาธุ สาธุ อนุโมทามิ ค่ะ กุศลใดที่ร่วมสร้างกันขอกุศลนั้นจงแผ่กระจายบารมีนะคะสู่ทุกๆท่านณสถานที่แห่งนี้นะคะ พึงได้ใครมีสิ่งใด พระมหาเจดีย์พุทธฉัพพรรณรังสีดังที่หลวงปู่มหาศิลาได้ตั้งชื่อไว้นะคะ ฉัพพรรณคือปัจจุบันทันด่วนได้ในเร็ววันในทันทีนะคะรังสีพรรณนั้นคือทองรังสีนั้นคือการแผ่กระจายความสว่างความกระจ่างแจ้งที่ได้เห็นเด่นชัดฉะนั้นแล้วมหาเจดีย์แห่งนี้ จะกระจ่างแจ้งและสุกเหลืองอร่ามดังทองรวมถึงได้สิ่งที่พึงปรารถนาโดยฉับพลันทันใดค่ะ ใครอธิษฐานจิตก็ขอให้เป็นไปตามที่มุ่งมา่ปรารถนานะคะสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิค่ะณบัดนี้นะคะ เราก็จะมีพุทธสถานเกิดขึ้นอีกหนึ่งที่นะคะ อ่ะ รวมทั้งสิ่งนะฮะสถานนะคะสถานศักดิ์สิทธิ์นะคะที่จะนะฮะ ทำให้เราชื่นชมนะคะ ตอนนี้เราเกิดวัดอีกวัดหนึ่งแล้วคือวัดสวนธรรมปิติขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยค่ะ พุทธศาสนิกชนทุกๆท่านอนุโมทนาคำว่าสาธุสามจบเลยค่ะสาธุสาธุสาธุวัดสวนปิติแห่งนี้ ไอ้สวนธรรมปิติแห่งนี้ค่ะ และยังมีนะคะพระมหาเจดีย์พุทธฉัพพรรณรังสีเกิดขึ้นพร้อมกันด้วยสำหรับวันนี้ค่ะสาธุ ค่ะอันดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญเจ้าภาพนะคะที่นะคะร่วมอนุโมทนาบุญนะคะ สองแสนบาทค่ะ เรียนเชิญค่ะ สองแสนนะคะ อันดับแรกเลยค่ะ ตระกูลนันทนวัฒน์ค่ะ เรียนเชิญตัวแทนตระกูลนันทนวัฒน์นะคะ และอันดับที่สองค่ะ คุณอุบลรัตน์เฉิดเจิมนะคะ พร้อมครอบครัว และคุณครูทัพทิมวรา คุณแอ้สามสิงห์ คุณชนะวุฒิอุทโธ อาจารย์ดิ้งนะคะ และคุณธรณัฐวรวิทยกุลค่ะ ฮีแจ็คนะคะ โรงปั๊มพักค่ะ คุณพุทธิอุดมนะคะ การพักดี บริษัทพรีเมียมแมทจำกัดค่ะ คุณก่อพงศ์วัฒนวรเดชวรเวชค่ะ ประธานโทษค่ะอาทัยรัตน์อัครธรรมโชติค่ะ คุณ